อ่ะ มาดูโจทย์ข้อห้าของเรา เด็กชายศิระนำแท่งลูกบาศก์ไม้ขนาดห้ายกกำลังสามลูกบาศก์เซนติเมตรมาจัดวางเป็นลูกบาศก์ขนาดใหญ่ที่มีความยาวของแต่ละด้านเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรจงหาเลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่นี้ จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจลูกบาศก์ไม้ขนาดเล็กของเขาเลยใช่ไหมเพราะว่า เรารู้ความยาวของแต่ละด้านของลูกบาศก์ขนาดใหญ่แล้ว คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร เพราะฉะนั้นปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่นี้เนี่ย ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังสาม ลูกบาศก์ เซนติเมตรถูกไหม ปริมาตรของลูกบาศก์เนี่ยเกิดจากพื้นที่ฐานคูณสูงหรือว่าด้านคูณด้านคูณด้าน หรือจะพูดว่าพื้นที่ฐานคูณสูงเอ๊ะ หรือจะพูดว่าความกว้างคูณความยาวคูณความสูงก็ได้อืม ทีนี้ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเราเนี่ยมันเกิดจาก อะไรคูณอะไร ลงท้ายด้วยห้าสังเกตไหมเพราะฉะนั้นห้าหารลงตัวห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าหารลงตัวอีกแล้วห้า ห้า ยี่สิบห้าเกิดจากห้าคูณห้าคูณห้า ห้าคูณห้าคูณห้ายกกำลังสามเนี่ยแปลว่ามีห้าคูณห้าคูณห้า สามตัวเนี้ยอยู่สามชุด แสดงว่ามีห้าอยู่ทั้งหมดกี่ตัว สามคูณสามตัวถูกปะ เท่ากับห้ายกกำลังเก้า นึกออกไหม ห้าคูณห้าคูณห้า อย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ยอยู่สามแบบสามอัน แปลว่าเราจะมีห้าอยู่ทั้งหมดสามคูณสามตัวก็คือ เก้าตัว คำตอบของเราก็คือห้ายกกำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้เราก็เลยตอบว่าห้ายกำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ห้ายกำลังเก้าเขียนคำตอบเรียบร้อยแล้ว เลขยกกำลังที่แทนปริมาตรของลูกบาศก์ขนาดใหญ่ก็คือห้ายกกำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร เสร็จเลย เอาใหม่นะ ลูกบาศก์ลูกนี้เนี่ยโจทย์ให้ข้อมูลเรามาอยู่แล้วว่าด้านแต่ละด้านของมันเนี่ยยาวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นปริมาตรเกิดจากด้านทั้งสามด้านคือด้านกว้างด้านยาวด้านสูงคูณกัน ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเขียนได้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากำลังสามหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรคำว่าลูกบาศก์เนี่ย เขาจะแสดงให้เราเห็นว่ามันเป็นสามมิติเป็นหน่วยของปริมาตรเป็นหน่วยของปริมาณที่เป็นสามมิติ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็หมายถึงว่าเซนติเมตรสาม สามหน่วยคูณกัน หน่วยของกว้างหน่วยของยาวหน่วยของสูงคูณกันกลายเป็นเซนติเมตรกำลังสามหรือเรียกว่าลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งหมดกำลังสามของเราเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันเกิดจากห้าคูณห้าคูณห้า สามตัวนี่ไง เราหารมันออกมาดูมันเกิดห้ามันเกิดจากห้า สามตัวคูณกัน เพราะฉะนั้น ห้า สามตัวทั้งหมดยกกำลังสาม มันก็คือห้า สามตัวสามชุด มีห้าทั้งหมดสามคูณสามตัวก็คือเก้าตัว คำตอบเราก็คือห้าทั้ง ห้ากำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบ ห้ายกกำลังเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคจบ